สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำวิธีขัดแว่นตานะครับ ก็เป็นแว่นตาใสนะครับให้กลับมา เหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับผมก็เอาแว่นตาเก่าๆนะครับที่ เป็นรอยนะครับแล้วก็เป็นลายนะครับแบบนี้มา ทดลองขัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ผู้ชมจะเห็นว่าเป็นรอยขีดข่วนนะครับเล็กๆน้อยๆเต็มเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ก็เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นะครับก็มีนี่นะครับยาสีฟันนะครับแล้วก็ นี่เลย ที่ เป่าผมนะครับก็เป็นไดร์เป่าลมร้อนนะครับไดร์เป่าผมนะครับ ก็ก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับเดี๋ยวเอาแว่นตานะครับไปทำความสะอาดล้างน้ำสักนิดนึงนะครับให้ คราบฟงคราบฝุ่นนะครับที่มันติดอยู่กับตัวแว่นตานะครับออกไปก่อนนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากที่เราล้างน้ำนะครับทำความสะอาดมา เรียบร้อยแล้ว ให้นำ ยาสีฟันนะครับที่มีติดบ้านของเรานะครับ ก็ใส่ไปเลยที่เลนแว่นตานะครับ ใส่ไปนะครับทั้ง ด้านนอกด้านในนะครับ ถูไปเลย ถูให้ทั่วนะครับแล้ว อ่าทีนี้เราจะใช้ ไดร์นะครับเป่านะครับ เป่าไปเลยที่เลนแว่นตานะครับ เป่าไปให้ตัว เลนแว่นตาของเรานะครับมีความร้อนนะครับจนกว่า ยาสีฟันของเรานะครับเริ่ม ละลายนะครับไปกับตัวแว่นนะครับ แค่นี้นะครับก็น่าจะพอแล้ว แล้วเราก็ใช้ กระดาษทิชชู่นี่แหละครับค่อยๆเช็ดทำความสะอาด เอา ตัวยาสีฟันนะครับที่ทาออกให้หมดนะครับ เช็ดไปเลย ทาถูทาถู เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมมาดูเลย เห็นไหมครับ นี่นะครับ ใสขึ้นนะครับ อ่า แต่รอยขีดข่วนลึกๆนะครับที่มีอยู่ก็ ยัง อ่าไม่ออกไปเท่าไหร่นะครับต้องทำบ่อยๆนะครับต้องขัดเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ก็ใสขึ้นเยอะแล้วนะครับเห็นไหม แตกต่างจากตอนที่ยังไม่ได้ขัดนะครับอย่างชัดเจนเลย นี่นะครับใสจนสะท้อนเลยนะครับเห็นไหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็เป็นวิธีการขัดแว่นนะครับให้กลับมาใสนะครับเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆนะครับ แค่มีอุปกรณ์อ่าเป็นไดร์เป่าผมนะครับแล้วก็ ยาสีฟันของเรานะครับที่มีติดตามบ้านนี่แหละอะไรก็ได้นะครับนำมาเช็ดนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าคลิปนี้อาจจะถูกใจหนุ่มแว่นสาวแว่นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ